ดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์วันนี้จับตาพายุหมายเลข 10 ที่มีชื่อว่าไลออนล็อกที่กำลังจะพัดขึ้นถล่มบริเวณของประเทศญี่ปุ่นในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับและถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะครับว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีอายุยืนที่สุดในรอบ 46 ปีครับ ญี่ปุ่นกำลังจะเผชิญพายุไต้ฝุ่นไลออนล็อกเป็นลูกที่ 3 ในรอบ 1 สัปดาห์นะครับหลังจากไต้ฝุ่นมินโดเลและคอมปาชุนะครับเพิ่งจะเคลื่อนตัวออกจากประเทศพายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตกใกล้กับทางตอนใต้ของเกาะโอกินาวาที่มีชื่อว่าไต้ฝุ่นไลออนล็อกกำลังเคลื่อนตัวทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลาง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวสู่เมืองคาโกชิมะก่อนที่จะหมุนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือสู่กรุงโตเกียวและเซนไดในวันพรุ่งนี้นะครับอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเตือนว่าไลออนล็อกจะทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงที่บริเวณของเกาะอิซุนะครับทางตอนใต้ของกรุงโตเกียวโดยเมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นหรือเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาในไทยนะครับพายุลูกนี้เคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือใกล้กับเกาะอิซุนะครับทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ทางด้านตะวันตกของญี่ปุ่น 68 มิลลิเมตรภายใน 1 ชั่วโมงนะครับที่จังหวัดโตคุชิมะทางตอนใต้ของประเทศด้วยพร้อมกับเตือนว่านะครับพายุไต้ฝุ่นไลออนล็อกจะเคลื่อนตัวใกล้พื้นที่ทางด้านตะวันออกและทางตอนเหนือของญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้พายุลูกนี้เป็นพายุหมายเลข 10 ของปีนะครับที่สำนักอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นจะบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะครับในฐานะเป็นพายุที่มีอายุยืนที่สุดในรอบ 46 ปีนะครับหลังจากก่อตัวเมื่อ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาระยะเวลากว่า 10 วันด้วยกันนะครับนอกจากนี้จะมีชื่อเฉพาะในฐานะไต้ฝุ่นบูมเมอแรงนะครับเส้นทางของไต้ฝุ่นลูกนี้ก็จะวิ่งลงใต้ครับจนสำนักพยากรณ์คาดการณ์นะครับว่าจะลดกำลังเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรงแต่ปรากฏนะครับว่าไลออนล็อกสั่งสมกำลังใหม่ในทะเลที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจากนั้นได้ทวีกำลังกลายเป็นไต้ฝุ่นขนาดใหญ่ย้อนกลับมาขึ้นฝั่งญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับแล้วก็จะพัฒนาเป็นถึงไต้ฝุ่นระดับ 4 ที่มีความเร็วลมกว่า 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เส้นทางของพายุลูกนี้นะครับจะเห็นได้ว่าก่อตัวตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังจากนั้นนะครับก็พัฒนาตัวครับตอนแรกมีทิศทางเคลื่อนมาทางด้านตะวันออกของบริเวณของมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับได้พัฒนาทวีกำลังและพัฒนาตัวกลายเป็นไต้ฝุ่นกับย้อนกลับมาบริเวณของพื้นที่ญี่ปุ่นอีกครั้งครับแล้วก็จะขึ้นสู่โตเกียวในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับทิศทางของมันก็จะลงทะเลญี่ปุ่นหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวไปตรงบริเวณของพื้นที่ประเทศรัสเซียและขึ้นไปถึงบริเวณของทางประเทศจีนนะครับมณฑลเฮหลงเจียงครับตอนนี้ทำให้พื้นที่ของบริเวณประเทศญี่ปุ่นก็เกิดฝนตกหนักและจะต้องเฝ้าระวังพายุไต้ฝุ่นลูกนี้ซึ่งเป็นลูกที่ 10 ของปี 2559 ครับกลับมาติดตามสภาพอากาศในประเทศไทยครับยังคงมีฝนอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้มี2ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยนั่นก็คือมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางนะครับอีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือร่องมรสุมนะครับหรือว่าร่องฝนที่พาดผ่านอยู่บริเวณของพื้นที่ประเทศไทยทางภาคเหนือและภาคอีสานครับลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้พื้นที่ทางภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับมีฝนตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาและจะยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องไปจนถึงช่วงของวันที่31สิงหาคมนี้นะครับหลังจากนั้นพื้นที่ทางบริเวณของภาคเหนือกับภาคอีสานฝนจะลดลงแต่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ทั้งสองฝั่งจะยังคงมีฝนอย่างต่อเนื่องนะครับพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระมัดระวังฝนตกหนักในวันนี้นะครับบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือครับไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางจังหวัดแพร่และจังหวัดน่านนะครับส่วนพื้นที่ทางบริเวณของภาคอีสานมีหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายก็จะมีฝนตกหนักในวันนี้ด้วยรวมถึงตอนกลางของประเทศไทยนั่นก็คือบริเวณของภาคกลางนครสวรรค์นะครับรวมถึงระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรงรวมถึงน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มที่จะเกิดขึ้นครับมาที่กรุงเทพมหานครนะครับเมื่อช่วงของวันที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้เผชิญกับฝนตกหนักแต่วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะครับว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักตั้งแต่ช่วง 19 นาฬิกาไปจนถึงช่วงของ 22 นาฬิกาของวันนี้นะครับรวมถึงพื้นที่บริเวณของนครปฐมนนทบุรีและจังหวัดนครนายกนะครับกลุ่มฝนนั้นก็จะปกคลุมทั่วพื้นที่ของกรุงเทพมหานครจะตกหนักเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากในช่วงของกลางเมืองก็คือกรุงเทพชั้นในครับมีโอกาสที่จะตกไปได้จนถึงช่วงของ 22 นาฬิกาของวันนี้ครับ ทั้งหมดไปดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์เย็นวันนี้ครับ